ขณะเดียวกันวันนี้นะคะพบว่าจากการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เดือดร้อนจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 หลายคนบอกค่ะว่าตอนนี้ไม่มีเงินจะติดตัวรวมไปถึงการซื้อข้าวกิน หลายคนต้องถูกตัดกระแสไฟฟ้าหลังจากที่ไม่มีเงินไปจ่ายค่าบริการ รวมไปถึงเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ ก็ยังคงถูกยึดรถมอเตอร์ไซค์หลังจากที่ไม่มีไปผ่อนค่างวดหรือว่าค่าชำระนั่นเอง วันนี้เราไปพูดคุยนะคะกับพี่ผู้หญิงคนนี้ละค่ะที่มายืนรอรับข้าวกล่องจากชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ เธอเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือค่ะว่าเธอกับสามีนะคะและก็ลูกๆเนี่ยมารอรับข้าวกล่องที่แจกโดยชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่เนื่องจากว่าเธอเองเนี่ยนะคะ ติดตามเพื่อนบ้านมาค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อข้าวสารนะคะ ซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยจะเป็นคนออกเงินให้ เพราะเธอบอกว่าเธอเองไม่มีเงินติดตัวเลยค่ะ หลังจากที่ตกงานกับสามีมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะคะหลังจากว่าเธอเองเนี่ยก็มีอาชีพขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัดต่างๆ ค่ะ แต่ว่าพอตลาดเนี่ยมีการประกาศปิดนะคะ แล้วก็สามีซึ่งทำอาชีพขับรถตู้รับจ้างเนี่ยก็ต้องหยุดไปด้วย เพราะเนื่องจากว่ามีการปิดพื้นที่ต่างๆ เพื่อความปลอดภัย เพื่อป้องกันการระบาดของโรคทำให้เธอและก็สามีขาดรายได้อย่างชะงักงันเลยค่ะ ตอนนี้เธอบอกว่าไม่มีเงินติดตัวนะคะ แม้แต่บาทเดียวในแต่ละวัน รายได้ที่เคยได้เนี่ยก็หดหายไปหมดหลังจากไม่ได้ประกอบอาชีพค่ะ ลูก2คนที่เธอเลี้ยงดูนะคะ เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องมาขออาศัยอยู่บ้านญาติค่ะ ในพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ เนื่องจากว่าบ้านเดิมของเธอเนี่ยนะคะ ถูกตัดกระแสไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าใช้นั่นแหละค่ะพูดง่ายๆ รวมไปถึงนะคะรถมอเตอร์ไซค์ที่เธอมี เธอบอกว่าก็ถูกบริษัทรถมายึดเอากลับไปแล้วค่ะ เพราะว่าเธอไม่มีเงินไปผ่อนค่างวดชำระ เธอบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือว่าเป็นโชคไม่ดีของครอบครัวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพี่ท่านนี้เผื่อคุณผู้ชมรู้จักแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ จะได้เป็นช่องทางในการติดต่อกับเธอด้วยไปฟังดูค่ะ
อยู่บ้านพุค่ะ
โอ้มาไกลเลย
พอดีหนูผ่านมาพอดีเห็นแจกข้าวก็เลยเอาให้เด็ก
อ๋อมากันกี่คน
ๆ มากัน4-5 คนค่ะ
ค่ะก็คือลูก
ไม่ค่ะญาติเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อมาเพื่อนบ้านด้วยแล้ว
มาหาดูซื้อข้าวสารอะไรด้วยค่ะ
อ๋อแล้วปกติทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ปกติขายผ้าค่ะขายผ้ามือสองตอนนี้ตลาดนัดปิดเงินเยียวยา5,000 บาทก็ไม่ได้พี่
อ๋อกำลังจะถามพอดี 5,000 บาทก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ คนในหมู่บ้านนั้นไม่ได้ถ้าจะไม่ได้เลย หนูว่าเขาปิดตลาดหนูว่าถูกกระทบก่อนเลยเพราะว่ามาเลปิดก่อนเพราะหนูซื้อผ้ามาจากประเทศมาเล
ค่ะ
แล้วก็มาตลาดนัดปิด
ค่ะแล้วทำยังไงทีนี้
ตอนนี้บ้านนั้นถูกตัดไฟด้วย
บ้านถูกตัดไฟด้วยแล้วใช้ชีวิตอยู่ยังไงคะ
ค่ะเพราะไม่มีเงินจ่าย ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ตรงไหนบางทีมีข้าวแจกก็น้องๆพาน้องๆไปรับ บางทีเขตด่านนอกอะไรเงี้ยเพราะเราไม่มีรายได้เลยตอนนี้
คือตระเวนดูเลยว่าตรงไหนบริจาค
บางทีผ่านไปนี่คือมาหาซื้อข้าวสารที่ว่าราคาถูกๆแล้วเนี้ยค่ะแล้วบางทีก็จะเจอจุดแจกมากก็คือเอาไปประทังชีวิตนะพี่
อยู่กันกี่คนที่บ้าน
อยู่กันที่บ้าน4 คนค่ะ
ค่ะ แล้วแต่ละคนนี้ตอนนี้ยังทำงานกันอยู่ไหมคะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ แฟนก็ขับรถตู้ก็แขกมาเลปิดกลับไม่ได้เหมือนกัน เงินเยียวยาก็ไม่ได้เลย ลงเงื่อนไขมาว่าไม่เข้าเครือข่ายไม่ได้รับความเดือดร้อนทั้งที่เราถูกปิดตลาด ลงแล้วค่ะ เรียบร้อย
เดี๋ยวเราอุทธรณ์อาทิตย์หน้า
ไม่มีหวัง
ฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่รู้จักคุณพี่ท่านนี้ค่ะ แนะนำมาหน่อยนะคะว่าเธออยู่ที่บ้านพรุอำเภอหาดใหญ่อยู่บริเวณไหนอย่างไร หรือพอจะมีช่องทางไหนที่จะติดต่อเธอได้บ้าง ตอนนี้มีผู้ใจบุญนะคะ ต้องการจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 ในเบื้องต้นให้เธอด้วยยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมที่พอจะรู้จักกับคุณพี่นะคะ ติดต่อเข้ามาทางเพจของ Hi Songkhla ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นทางแชทของเราก็ได้ เราจะได้ติดต่อเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ในเบื้องต้นไปก่อนค่ะ